สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้น้องวิวจะมารีวิวขนม มันคือขนมช็อกโกแลตอะ มันคือช็อกโกแลตนะ ซึ่งอาจจะเห็นน้องวิวมองมาทางนี้นะ แต่ว่าน้องวิวลืมมองตรงกล้องสีแดงตัวสีเขียวตรงนี้ โอเค นี่จะพยายามมองกล้องสีเขียวนะ อ่ะ มารีวิวกันว่า มันจะอร่อยไหม ก็แพ็กเกจมันนะ แพ็กเกจมันเป็นแบบ สวยอะ มันเป็นพีระมิดอะ นั่นแหละ โอเค แล้วมันแกะยังไงอะ แกะอย่างนี้ ตรงดึงมาตรงนี้ โอเค แล้วก็ มันมีแพ็กเกจอีกแพ็กเกจหนึ่งมา ซึ่งมันมีสองขนมที่พี่พลอยซื้อมา มันคือกัมมี่แบร์ตัวนี้
Well, the other thing is, just keep in touch with us, and if you're going on you could ask just ring me and say, just put some money in Shane's account, you can get it the next day. Yeah. Yeah. Yeah.
ทุกคน
Yeah, just ring me and then I'll
มาดูแพ็กเกจ ดูแพ็กเกจ ขึ้นแพ็คได้แบบสวยมาก อ่ะ กิน อุ๊ย อร่อย เออ ไส้มัน มันมีมาสิ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นพวกข้าวโพดพวกอะไร ว่าอร่อยเลย หาซื้อกันได้ หาสั่งกันได้นะ เดี๋ยวไปหาพี่พลอยบ้าง ไม่ใช่มะพร้าว น่าจะเป็นนมอะไรบางอย่าง ว่ามันแบบอร่อยอะ ความไม่พิเศษของมันคือ มันติดฟัน <laughs> แล้วเวลาเราแปรงฟันอะมันต้องแบบ เอาอะไรมาแบบขัดมันลงนะ ให้มันออกอะ บอกเลย มันแบบไม่ค่อยอร่อยอะ คือตอนแรกมันจะแบบ มันจะอร่อยมาก แต่ว่าหลังๆอะ พอกินไปหลังๆใช่ไหม มันจะมีพวกมะพร้าวพวกอะไรมา มันแบบ มาเหมือนน้ำแดง น้ำส้ม น้ำเขียว น้ำอะไรมาผสมกันอะ แล้วมันก็จะได้แบบ กินไม่ได้อะ โอเค บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องวิวกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ น้องวิว Channel ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ